นึ่งนานๆค่ะ นึ่งให้เปื่อยแล้วเรามาทำไส้ขนมกวนไว้นะคะ เผือกหอมค่ะ นึ่งจนเปื่อยดีแล้วก็เย็นสนิทดีแล้วก็มาใส่ในถุงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขยำขึ้นไปกวนได้เลย แต่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลเลยอยู่ที่เราชอบนะ ของเราเผือกหนึ่งกิโลเราก็จะใส่อยู่ประมาณหกช้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช้อนค่ะ เผือกหนึ่งกิโลนะคะ ใช้หกช้อนโต๊ะ กับเกลือป่นนิดนึง อีกนิดนึงค่ะ หนึ่งหยิบมือก็อีกนิดนึง คนให้เข้ากัน ผัดให้เนื้อเข้ากันดีแล้วชิมดูค่ะ รสชาติอยู่ที่เรานะ เราปรับได้นะ จะหวานไปหรือจะยังไงก็ลองดูค่ะ เท่านี้ของเรากำลังพอดี ไส้ซาลาเปาไส้อิ๋วกล้วยหรือไส้ ยังมีอีกเยอะแยะ ใช้ตัวนี้ได้ ไม่ต้องใส่มะพร้าว อันนี้คือผัดแบบคนจีนนะ สวัสดีค่ะ จะชวนทำกะหรี่ปั๊บแป้งชั้นเดียวนะคะ เป็นปั๊บแบบจีนนะ พับแบบของคนจีนเขานะคะ แป้งข้าวเหนียว แป้งสาลี ที่ใช้จะเป็นแป้งข้าวเหนียว แป้งสาลี แป้งสาลี แป้งซาลาเปานั่นแหละค่ะ แล้วก็แป้ง แป้งมัน ใช้อยู่สามแป้งนะคะ วิธีผสมแป้ง ทำไปด้วยกันนะคะ ดูดูแล้วทำไปด้วยกันเนาะ ตักแบบนี้นะคะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แป้งข้าวเหนียวหกช้อนค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งมันไม่ต้องเต็มดีนะคะ เท่านี้นะ แป้งมัน แป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีสองช้อน ตักเหมือนแป้งข้าวเหนียวเลยนะคะ แป้งสาลี สองช้อน ตักเหมือนข้าวเหนียวอะ คนผสมให้เข้ากันดี แล้วตักใส่ถ้วยเล็กไว้นิดหนึ่งเป็นแป้งนวลนะคะ ตักใส่ถ้วยไว้ค่ะ ของเราขอเป็นใส่ถุงง่ายกว่า เราจะสะดวกแบบนี้มากกว่า ไม่ต้องเยอะหรอกค่ะ นิดนิดเดียว อันนี้พักไว้ก่อนนะ เราได้แบบนี้สามแป้งอยู่ด้วยกันละ หม้อมาค่ะ น้ำหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะ ใส่เลย ความหวานกะเอาค่ะ เราเราใช้ช้อนกับอีกนิดนึง เราใช้หนึ่งช้อนกับอีกนิดนึง เกลือป่นเล็กๆนิดเดียว ไม่ถึงหยิบมือค่ะ เพราะมันต้องตัดด้วยเกลือป่นเนาะอ๋อเมื่อกี้แป้งเราลืมไปต้องเป็นแป้งเอ่อเป็นเอ่อผงฟูหน่อยนึงนะ ผงฟูนะคะ ผงฟูนะ เท่านี้นะคะ น้ำมันพืชสองช้อน เอาขึ้นสูงขึ้นหน่อย อย่างนี้จะเห็นชัดเลย ได้แบบนี้แล้วก็ขึ้นมานวดค่ะ เริ่มจับได้แล้วเราก็เอานำไปนวดข้างนอกค่ะ แป้งนวลที่เมื่อกี้เราแบ่งไว้ ช้อนหนึ่งสองช้อนประมาณนี้ค่ะเอาเทออกมาเลย เตรียมนวด นวดจนเนื้อแป้งเนียนเข้ากันดีแล้ว พักแป้งไว้ก่อนนะคะ พักแป้งไว้สิบห้านาทีค่ะ น้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันเช็ดมือกันไม่ให้เขาติด มีด มือ จับปลายขนมประกบกันแล้วใช้กรรไกรตัดออกเลยแบบนี้ไม่ต้องมีขอบเราจะกรอบหมดเลยค่ะทั้งแผ่นเลย ส่วนที่เราเอาจานมาลองเพราะว่า มันจะหยิบออกจาก อันนี้ได้ง่ายไม่ติดนะคะเพราะว่าแป้งเขาเป็นแป้งที่ค่อนข้างจะสุกแล้วนะคะ ถ้าแบบนี้ตรงขอบเนี่ยมันไม่หนาเราจะทานได้หมดเลยกรอบมากๆเลยด้วย แต่ถ้าเราพับขอบเป็นกระหรี่พับแบบนั้นอ่ะมันจะหนาขอบบางทีข้ามวันแล้วจะแข็งค่ะ เสร็จแล้วแป้งตัวนี้เราจับมารวมกันค่ะ แล้วก็ขึ้นรูปได้อีก ลองไปทำดูนะคะ แป้งตัวนี้จะไม่ต้องมีขอบค่ะ ไม่พับขอบ ใช้กรรไกรตัดเอาเลย กรอบมากค่ะ เย็นแล้วก็ทานได้นะ ไส้หวานนะคะ วันนี้เป็นไส้เผือกกวนนะ กรอบค่ะ กรอบจริงจังเลย กรอบแล้วเบา เบาฟู ลองดูค่ะ ปั๊บชั้นเดียว อร่อยมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ